เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่ากำลังเล่นไอซ์สเก็ตทำนายว่าชีวิตจะดีมีความสุข ไม่ค่อยมีเรื่องราวทุกข์ร้อนใดๆมากวนใจ ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตรวมถึงหน้าที่การงานของคุณจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า เพื่อคว้าโอกาสดีๆให้กับตัวเอง สิ่งที่ต้องระวังคงเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นได้ระหว่างการเดินทาง ความรักคนโสดหัวใจจะพองโต เพราะอีกไม่นานคุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ซึ่งคนที่เข้ามาหรือได้พบเจอโดยส่วนใหญ่อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือคนในที่ทำงาน ส่วนคนมีคู่ชีวิตรักดูดีไร้ซึ่งปัญหาและความขัดแย้งใดๆ พยายามรักกันให้มากๆอย่านอกลู่นอกทาง เพราะสิ่งดีๆจะบังเกิดเป็นโชคเป็นลาภกลับมาให้คุณชื่นใจ การเงินจะมีรายได้เข้ามามากทั้งจากงานประจำรวมถึงงานพิเศษที่คุณทำ พูดได้ว่ามีให้ใช้จ่ายแบบสบายๆไม่ต้องกังวลใจ ใครที่เป็นหนี้จะหมดหนี้ในเร็ววัน ส่วนด้านการงานคุณจะได้รับการผลักดัน รวมถึงได้รับการสนับสนุนในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น ความใจเย็นจะนำพาโชคลาภมาให้ หากใครคิดอยากลงทุนทำธุรกิจอะไรอย่ามัวแต่ฝัน ควรจะรีบลงมือทำซะตั้งแต่วันนี้ เพราะมีโอกาสสำเร็จและได้กำไรงาม เลขมงคลให้โชค หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม สี่หนึ่ง หกหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ